สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา spoil หนังเรื่องครอบครัวเป็ดผจญภัย ขอเชิญรับชมได้เลยครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว แดกกับเกวน ซึ่งเป็นลูกชายกับลูกสาวสองคนของ แม่เป็ดกับพ่อเป็ดที่ชื่อว่าแม็กกับแพม แดกกับเกวนได้บินออกไปข้างนอกบึง แล้วก็ไปเจอกับนกกระสา ที่จะมาล่าเหยื่อ มาทำร้ายแม็กกับเกวน แต่แม็กก็ได้มาช่วยเอาไว้ แต่ก็มาไม่ทัน เพราะลูกๆสองคนของเขา ได้โดนนกกระสา ทำเป็นอาหารไปแล้ว แต่มันก็เป็นแค่นิทาน ที่เล่าให้ลูกๆนอนหลับ ฝันดีตลอด แพมก็ได้มาบอกว่า แม็กชอบเล่าเรื่องแบบนี้ จนทำให้เกวน ฉี่แตกตอนคืนทุกวัน ก็มี ฝูงเป็ด ฝูงหนึ่ง บินลงมาเกวนกับแดกก็ได้ไปทำความรู้จัก มีลูกสาว ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าคิม คิมก็มาชวนแดกกับเกวน ไปที่จาเมกากัน แต่แดกไม่ไป เพราะแดกกลัวมันขี้ขลาดปัญญาอ่อน แพมก็มาชวนให้ครอบครัวทุกคนไป แล้วพูดปลอบใจแม็ก ทำไมแม็กต้องขี้ขลาด แล้วครอบครัวเป็ดก็ได้เข้าไปนอน แต่แม็กยังไม่เข้าไป แม็กออกมานั่งอยู่หน้าบ้านต้นไม้ของเขา แล้วก็ เจอกับลุงแดนที่ กั้นหายใจได้ไงไม่รู้เป็นชั่วโมงเลย ลุงแดนก็บอกว่าคิดถูกแล้วแม็กอยู่ที่นี่แหละ มีความสุขดูอย่างลุงสิ แก่ไม่ไหวแล้ว แล้วแม็ก ก็มีพลังใจขึ้นมา ไปปลุก แพม แดกแล้วก็เกวน เพื่อพรุ่งนี้เช้าจะได้ไปจาเมกากัน แล้วทุกคนก็ดีใจมากที่จะได้ไปจาเมกา แล้วเกวน ก็ไปทำหน้าอันน่ารัก เพื่อ ปลอบใจขอปลอบใจลุงแดนจะให้ลุงแดนไปด้วย ผลที่สุดแล้วลุงแดนก็อดใจไม่ไหว เพราะเกวนทำหน้าอันน่ารักมากเลย ลุงแดนก็เลยไปด้วย ทีนี้ ครอบครัวเป็ดก็ได้บินขึ้นไป ผมก็ไม่รู้ว่าเป็ดมันบินขึ้นไปถึงก้อนเมฆได้ไง สงสัยเป็ดมันจะติดเทอร์โบหรือว่าไงก็ไม่รู้ ครอบครัวเป็ดฝูงนั้นก็ได้บินไปเรื่อยๆแต่ฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจ มีฝนตกลงมา แล้วลูกครอบครัวเป็ดได้ไปหลบกันอยู่ใต้สะพาน สะพานเก่าๆริมน้ำแห่งหนึ่ง แล้วก็มีนกกระสาป้านกกระสาคนหนึ่ง ได้โผล่ออกมา แล้วก็พูดเย้ายวนบังคับให้ครอบครัวเป็ดไปอยู่ในรังของเขา รังของเขาก็มี ผัวของ เจนกกระสา แก่แล้วนอนซมอยู่ในเตียง แล้วเจนกกระสา บอกให้ครอบครัวเป็ดเข้าไปอยู่ในกระทะก่อน เป็นรังของเขาให้ไปนอน เอ้ยแล้วเจ๊ก็ปิดไฟ แล้วก็นอน แล้วเกวน แม็กนอนไม่หลับ แม็กได้จะพาแพม พวกครอบครัวหนี แต่ว่ากำลังจะหนี เจ๊นกกระสามาขวางหน้าประตูไว้ก่อน แล้วเจ๊นกกระสาก็โจมตี พวกครอบครัวเป็ด แล้วครอบครัวเป็ดก็ถอยหลังไป เจอผัวของเจ๊นกกระสาเจนกผัวของเจ๊นกกระสาก็ได้โจมตีพวกพวกครอบครัวเป็ดเหมือนกัน เขาลูกสองคนได้จะหนีไปหน้าประตู แต่ออกไปไม่ได้เพราะรูมันเล็กเกินไป แล้วอยู่ดีๆก็มีไอ้ปลาประหลาดโผล่หน้ามา กระโดดงับเป็ดสองตัวนั้นกินอย่างอร่อยอร่อย แต่ว่าเจนกกระสา ได้บีบคอ ปลาประหลาดนั่นปลาประหลาดนั่นก็เลยได้คายครอบครัวเป็ดออกมา แล้ว รู้ความจริงว่า เจนกกระสาไม่ได้จ้องทำร้ายไม่จ้องจะล่าเหยื่อเจนกกระสา เจนกกระสา ได้ปกป้องครอบครัวเป็ด แล้วเขาก็นอนฝันดีกันไปตอนถึงตอนเช้า
จากนั้นฝูงเป็ดก็พากันไปกันต่อแล้วก็ไปเจอเสาสีแดงๆ แล้วนั้นก็บินลงมาก็หมอกมากมาย แล้วนั้นลุงแดนก็บินอะไรก็ไม่รู้ไปชน ไปชน สะพานที่อยู่แถวนั้น และจากนั้นก็ทุกคนก็ได้วิ่งลงบินลงมาในเมือง และจากนั้นก็ แม็กเกวน แดกแล้วก็ได้บินลงไปที่ถังขยะ แต่แพมนั้นอยู่ข้างบน ไอ้นั้นก็ตามหาลุงแดนกัน แม็กคิดว่าลุงแดนตายไปแล้ว แต่จากนั้นลุงแดนก็บินลงมาที่ สวนสาธารณะ แล้วก็ แล้วก็ไปเจอแซนด์วิชชิ้นหนึ่ง นั้นก็ได้ เจอฝูงนกพิราบมาแย่ง ครอบครัวเป็ดก็เลยมาช่วย จากนั้นแม็กก็พูดสิ่งที่ไม่น่าพูดที่สุดคือ เจ้าพวกนกสกปรกพวกแกแต่อย่ามาแย่งอาหารของฉันนะ จากนั้นลูกพี่ ของ นกพิราบนั้นก็ออกมาที่ชื่อว่าเจทึม ก็ออกมาแล้วก็มาทำหน้าน่ากลัวใส่ เจ้าแม็ก และเจ้าแม็กก็ กลัวแล้วแพมก็ตกลงกับเจทึมว่าแบ่งอาหารกันคนละหกสิบสี่สิบ จากนั้นก็ ลุง ลุงแดนก็บอกว่าช่วยพาพวกฉันไปที่จาจาไมกาหน่อยได้ไหม นั้นก็เจทึมก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะพาไปหาเพื่อนเพื่อนฉัน อยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เขาถูกจับมา แล้วจากนั้นก็ เจทึมก็พาทุกคนไปที่หน้าถนนแล้ว เจทึมนั้นก็บอกว่าบินตามฉันมาใกล้ๆ แล้วจากนั้นเจทึมก็บิน ไม่ค่อยดูตามม้าตาเรือก็โดนรถชนไปสองสามครั้ง ดังนั้นเจทึมก็บอกว่าอย่าบินใกล้ฉันมาก เดี๋ยวจะโดนเหมือนฉัน นั้นก็พอจากนั้นก็บินไปที่บินไปเรื่อยๆจนเจอลูกโป่งแล้วก็ เกวนเห็นแล้วก็คาบ แต่นั้นลูกโป่งก็พาลอย แล้วก็ ไปเจอ ลุงแดนก็ช่วยคาบมาแล้วก็ไปเจอร้านอาหารแห่งหนึ่ง แล้วก็เจทึมก็พาเข้าไปหา นกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเดลอย แม็กก็บอกว่า ฉันจะไปจาจาจาเมกาจะไปทางไหน และเดลอยก็ร้องไห้ออกมา นั่นคือบ้านเกิดของฉัน จากนั้นต่อมาก็ แม็กก็ได้ไปเข้าไปที่ห้องอาหาร เพื่อที่เข้าไปขโมยกุญแจ เพื่อมาเปิดกรงให้ ให้เดลอย เข้ามาก็ชุลมุน แล้วก็ไปเจอแพม จากนั้นก็แพมก็เข้าไปเอากุญแจ แต่ พลาดท่าก็เลยลงมาโดน โดนถังดับเพลิง นั้นก็วิ่งหนีเชฟนรก พอออกมาได้ก็ตรงจังหวะกับที่ในร้านอาหารเต้นรำ แม็กกับแพมก็ได้เต้นรำมาด้วยจนบินหนีออกมาด้วย แล้วเชฟก็เปิดประตูออกมาเห็นก็วิ่งไล่ ขึ้นมา พอจะขึ้นมา แล้วเจทึมก็ได้ไปปิดประตูเอาไว้แล้วแม็กก็ได้รีบไปไขกุญแจแต่ว่าไขไม่ได้ เพราะว่าเขาเสียบไม่เป็น แล้วจากนั้นก็ ลุงแดนก็ตบหัว ตบหัวของแม็กแล้วกุญแจมันก็หลุดเข้าไปในคอ จากนั้นแล้วเจเชฟแต่เชฟนรกก็เข้าพังประตูแต่เข้ามาได้ แต่ก็ไม่เห็นเป็ด แต่ลูกโป่งที่พวกเขาเอามาด้วยนั้นมันรั่ว แม็กก็เลยไปคาบเอาไว้แล้วลมมันก็เข้าไปในท้อง ลมมันก็พาปลิวออกมาชน เอาตูดชนไปที่เชฟนรกแล้วก็แม็กก็ได้คลายกุญแจออกมาพอดีแล้วก็เดลอยก็ได้ไปจับกุญแจแล้วไขออกมาแล้วก็บินออกมาได้ จากนั้นก็ได้ชื่นชมแม็กว่าคนที่กล้าหาญมาก ช่วยให้เขาออกมาได้ จากนั้นก็หนีออกมาร้านอาหาร จากนั้นก็บินไปแล้ว ลูกเวนก็ปวดอยากเข้าห้องน้ำ แต่ไม่กล้าเข้าห้องน้ำบนฟ้า เขาก็เลยแวะ แล้วก็เข้าไปฉี่ในป่า แล้วก็เวนก็ได้ไปเจอตาที่มันเป็นรูปเป็ด แล้วได้เปิดประตูเข้าไป แล้วก็ไปเจอฝูงเป็ดที่กำลังเล่นโยคะกันอยู่ แล้วฝูงเป็ดนั้นก็ต้อนรับพวกครอบครัวเป็ดเป็นอย่างดี จากนั้นก็พากันออกไป แล้วก็เชฟนั้นก็ได้มาที่ฟาร์มที่พวกเขาอยู่ แม็กเห็นก็พาไปบอกครอบครัวว่าเจ้าเชฟนรกมา แล้วนั้นก็มาหาเจ้าของเลี้ยงเป็ด อันนั้นก็ได้ซื้อเป็ดทั้งหมด เชฟนั้นก็เห็นพวกนี้แล้วก็พยายามจะจับ
พวกเป็ดทั้งหมดพากันหนีอพยพไปที่สระน้ำร้าง และเกวนได้ไปปลอบกัน แดกงอนตุ๊ป่อง เกวนก็ขอแบบน่ารัก เชฟขับฮอมาจนเจอพวกเป็ด และจับพวกเป็ดทั้งหมดเหลือแดกและเกวน ทั้งสองสิ้นหวังมาก เกวนไปไปร้องไห้ตรงขนของเดลอย แดกคิดว่าเกวนฉลาดมาก เป็ดถูกจับไปที่กรงของเชฟ ทั้งสองแพม แม็ก โดนจับแยก ทั้งสองพยายามจะหนี จนเชฟรู้ และเชฟก็จับมากลับไว้ที่เดิม ทั้งสองหมดหวัง จนแม็กคิดสู้และยืนขึ้นมา ทั้งสองก็เลยรู้วิธีการจะไปเปิดกรง ทั้งสองเต้นไปเปิดกรง แต่เปิดไม่ได้เพราะเชฟจับไว้ก่อน นกในกรงทั้งหมดช่วยกันปาผลไม้ยิงผลไม้ และเอาลุงแดนเป็นปืนกล ยิงเชฟดอกสุดท้ายจนเชฟล้มไปเปิดรีโมทจนฮอเปิดลง ทั้งสองได้ตกไป ทั้งสองคิดว่าไม่รอดแล้ว แดกและเกวนได้มาช่วยทันเวลาพอดี ทั้งสองบินกลับขึ้นไป ช่วยนกในกรง นกทั้งหมดบินหนีกันมา เดลอยพาอพยพหนี
จาไมกา
จาไมกา แต่เดลอยคิดว่าคงหลงแล้วแน่ๆจนน้ำทะเลเริ่มเรืองแสง และพระอาทิตย์ก็ขึ้น ทั้งหมดพบว่าเราอยู่กันหน้าเกาะจาไมกาแล้ว ทั้งหมดพากันบินเข้าเดลอยพบกับครอบครัวนกของเขา แดกและเกวนพบกับคิม และทั้งสองก็ได้คุยกัน จนมาเรื่อยๆ แม็กได้ไปเจอนกเพนกวินอพยพที่หนีมา ทั้งหมดได้ขอร้องลุงแดน จนลุงแดนใจอ่อน
ให้พาไปที่ขั้วโลกใต้
จน
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมาวิจารณ์การ์ตูนเรื่องครอบครัวเป็ดผจญภัยครับ
ผมจะมาวิจารณ์ภาพในหนังนะครับ ภาพคือมีความ smooth และภาพ สี่ เค มากครับ และพิกเซลภาพคือสามารถทำออกมาได้ดีและภาพคือ smooth มากครับ และสีภาพคือสีสดและสีสดใสมากเลยครับ ครับครับ
วิจารณ์ผมจะมาวิจารณ์เนื้อเรื่องหนังและการสอดแทรกมุกตลกนะครับ เนื้อเรื่องเป็นเนื้อเรื่องที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยสนุกมากครับ การสอดแทรกมุกตั้งแต่เจทึมมุกต่างๆ สนุกมากครับ มีอะไรให้รับชมเยอะแยะเลยครับ ดูได้ทุกเพศทุกวัยครับขอบคุณครับ
ผมจะมาเล่าความรู้สึกในฉากเจทึมโดนรถชนนะครับ ฉากเขาก็เขาจะพาครอบครัวเป็ดเนี่ยข้ามถนน เขาบอกว่าเดี๋ยวตามมาแล้วเขาก็บินไปก่อนครับ แล้วเขาก็โดนรถชน แล้วเขาก็โดนไปหนึ่งรอบเขายังไม่เข็ดครับ แล้วเขาก็ไปต่ออีกรอบหนึ่งแล้วเขาก็โดนอีกรอบที่สองครับ แล้วไม่เข็ดอีกครับ แล้วเขาก็ไปครับ แล้วเขาบอกครอบครัวไปว่าบินแต่บินทางหางเขาก็ได้นะครับ ผมก็จะฝากแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ผมก็จะมาเล่าฉากที่ต่อสู้กันบนฮอนะครับ ก็มีนะครับ ลุงแม็กนะครับ ลุงลุงแดนนะครับ พูดผิดครับขอโทษครับมีลุงแดนนะครับที่แบบเป็นปืนกลเลยครับ ยิงไอ้นาเชฟนรกสลบหัวฟาดพื้นเลย สนุกมากครับผมครับ
ผมจะมาเล่าความรู้สึกของลุงแดงนะครับ ชอบตอนอยู่บ้าน แล้วก็ไม่ค่อยออกไปไหน แล้ว
ก็ไม่รู้นะครับว่าลุงแดนไปเป็นปืนกลได้ยังไงครับ
เป็นเพราะอะไรกันนะ
อยู่ดีเดลอยแต่เขาก็จับลุงแดนไปเป็นปืนกลครับ
เอา
เอาผลไม้ยัดเข้าปากรัวๆเลยครับ
ยิง สนุกเลยครับ
จนลุงแดนต้องพ่นออกมาใส่หน้าเชฟนรกหมดแล้ว
ลุงแดงก็ไปติดอยู่บน บนเหล็กรถเครนนะครับโอ้โหแค่นี้ครับ
วันนี้หนูก็จะมาเล่าความรู้สึก แดกเป็นเป็ดที่กล้าหาญค่ะ
วันนี้จะมาเล่าความรู้สึกเกวน เกวนเป็นเป็ดที่น่ารัก
บ๊ายบายครับ